สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบตัวละครในเกม GTA นะว่ามีภาคไหนบ้างนะที่ยังไม่สามารถปีนบันไดได้นะบันไดเท่านั้นเลยนะก็คือบางภาคมันก็ยังปีนไม่ได้นะแต่บางภาคก็ปีนไปได้แล้วนั่นเองสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz นะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ GTA นะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ภาค 3 เลยแล้วกันนะสำหรับภาค 3 แล้วนะครับการที่เรานะจะปีนบันไดเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องตลกไปในตัวเลยนะก็คือมันจะมีบันไดหนีไฟอยู่ข้างๆตึกนะเจอเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าบันไดหนีไฟตัวนี้นะฮะ <laughs> มันลอยตัวอยู่นั่นเองนะฮะมันไม่ลงมานะก็ อีกทฤษฎีหนึ่งนะฮะก็คือคนที่กำลังหนีลงมาจากบันไดหนีไฟนะเขาก็อาจจะปลดล็อกแล้วก็ทำให้บันไดมันหล่นลงมานะแต่ว่าถ้าเราจะปีนขึ้นไปนะมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะแล้วก็สำหรับเรื่องตลกของภาคนี้เกี่ยวกับบันไดนะก็มีด้วยนะถ้าเราคิดที่จะปีนบันไดหนีไฟของภาคนี้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะก็คือสิ่งนี้นั่นเองฮะมาดูกันฟึบ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะปีนบันไดหนีไฟแต่ถ้าว่ามันทำให้เราปีนไม่ได้นั่นเองฮะก็คือถ้าสมมติว่าเดินบนบันไดหนีไฟนะฮะมันก็เหมือนตอนที่เราเดินผ่านต้นไม้นะก็คือมันจะเป็นแค่ฉากลมเฉยๆนะเดินผ่านได้เลยนะสำหรับไอ้บันไดของภาค3สรุปเลยแล้วกันว่าภาค3ไม่สามารถที่จะปีนบันไดหนีไฟได้และไม่สามารถที่จะจับต้องไอ้บันไดนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาค Vice City เลยแล้วกันนะตอนนี้ผมเจอบันไดแล้วนะเดี๋ยวมาดูว่าทอมมี่ของเรานะ จะสามารถปีนบันไดนี้ได้หรือเปล่านั่นเองนะโอ้โหทอมมี่นายต้องทำได้นะเพื่อนเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมมันไม่ทำอะไรสักอย่างเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ภาคนี้ก็ต่างจากภาค3เมื่อกี้นะก็คือเราสามารถที่จะเดินชนบันไดได้นะแต่ว่า <laughs> มันน่าจะปีนไม่ได้นะนี่ไงมันพยายามปีนแล้วมันเดินผ่านเฉยเลยอ่ะเพื่อความชัวร์นะฮะเดี๋ยวเราลองกับบันไดอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะนี่เลย บันไดตัวนี้นะฮะมาเลยครับปุ๊บ ปีนไม่ได้วะโอ้โหทอมมี่ <laughs> ทอมมี่ไม่มีความสามารถในการปีนบันไดนะเนี่ยโอ้โหน่าสงสารทอมมี่จริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาคแซนเลยแล้วกันนะตอนนี้ผมเห็นไอ้นี่แล้วนะฮะมันก็คือบันไดนะฮะแล้วก็ด้านบนนะถ้าใครเคย ดู Easter egg นะฮะข้างบนนะมันจะมีร่มชูชีพอยู่นั่นเองนะการที่จะขึ้นไปได้เราต้องปีนบันไดตัวนี้ใช่ป่ะแต่ถ้าว่า ผมดูทรงแล้วไม่น่าจะได้นะเนี่ย โอ้โห CJ น่าสงสารอีกแล้วนะ ปีนบันไดไม่ได้นะฮะ แต่ภาคนี้จะมีอะไรที่แตกต่างกันไปนะฮะตอนนี้ผมขึ้นมายังด้านบนของบันไดหนีไฟแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า CJ จะสามารถ ปีนได้หรือไม่ได้นะฮะ โอ้โห เดี๋ยว ไม่ได้ สำหรับภาคต่อไปครับก็จะเป็นภาค 4 นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบพี่นิโก้ดูบ้างแล้วกันนะ ว่าจะสามารถปีนบันไดได้หรือเปล่านะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ ไปลุยกันเลยแล้วกันนะฮะ เอ้าทำไมบันไดนี้ปีนไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยพี่นิโก้อย่าล้อเล่นกับผมนะ เอานี่ไงได้แล้ว มันจะต้องกดตัว F ก่อนนะ ผมลืมไปขอโทษด้วยแหมทำซะตื่นเต้นเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะ สรุปเลยก็คือ ภาค 4 นะ เป็นภาคแรกเลยที่สามารถปีนบันไดได้นั่นเองนะฮะ โอ้โห พี่นิโก้นี่เป็นคนแรกของซีรีส์เลยนะเนี่ย และในที่สุดก็ถึงภาค 5 กันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะว่าแฟรงกินนะ หรือว่าเกม GTA ภาคนี้จะสามารถ ปีนบันไดได้หรือเปล่านะ แต่มันก็คงจะไม่ยากหรอกเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลย ฟึบ แหม่มันต้องได้อยู่แล้วนะ โอเค ก็ถ้าเป็นภาค 5 นะ ก็สามารถปีนบันไดได้แบบชิลๆเลยนะ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะ ถ้าเป็นภาค 4 ต้องกดตัว F ด้วยเหมือนเราขึ้นรถนั่นเองนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ก็เปรียบเทียบแบบชิลๆนะสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะ ส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz นะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ GTA นะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม